สวัสดีเด้อพี่น้อง ผู้ติดตาม ถ้าเบิ่งลาวพัฒนาแมวน้อยจับพี่น้อง จับรอบที่แล้ว ได้ตั้งแต่ 0 กับ 2 นะพี่น้องนะ ได้แต่ 0 กับ 2 จับมากอะ 21 50 23 เลขก็ออกมา 00 300 72 30 00 72 นะพี่น้องเนาะ วันนี้แมวสิจับต่อแล้วพี่น้องเด้อ ตัวเก่งมาแล้ว นอนเฝ้าแล้ว ถ้าจับเลขแล้ว จับต่องวดเลยพี่น้อง เอาต่องวด วิ่ง 3 บ่ถืกพี่น้อง เอาต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้นะ มาแล้ว ถ้าหมีมาแล้ว หมีน้อยมาแล้ว หมีโคลามาแล้ว หมีโคลาสิมาจับให้แล้ว อ่ะ เอาลูก อ่ะ มา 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 หมีโคลา เร็ว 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 นี่ หันมา หันมา หันมาจับเลข นี่ มาเลย มาเลย จับเลย เอ้า คือเคี้ยวไว้แต่ปับเลย เอา เอามา อ่ะ นี่เคี้ยวหลายเลยไหมล่ะ มันก็งงแต่นี่ เอา มาแล้วตัวหนึ่งแล้ว จับมา หมี จับมา จับมาเร็ว เจ็ดแล้วพี่น้อง เจ็ด เริ่มจับปั๊บ เคลียร์ปั๊บเลยพี่น้อง เจ็ด เขียนกันพี่น้อง เขียนกัน เจ็ด จังหวะตัวหลังไปเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ด เจ็ด มีเอาอีก มีเอา เอา เข้ามาลูก เข้ามาเร็ว มีเร็ว โคลาเร็ว อ่ะ โคลาว่าเอา ให้น้องสองเอา เอาเนี่ยเร็ว ใช่ล่ะ ตัวนี้เอาก็ได้นี่ หลายตัว สามตัวพุ่นไหม ผสมกันมาตัวละเลขสองเลข เอาลูก เอา ขับมาเร็ว ขับมา ขับมา อีหล่า ขับมา เอามาเร็ว เออ เอาออกมาให้เพิ่น กึบ ขับออกมา ขับออกมา เออ ขับออกมาเร็ว ขับออกมา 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 ตาสิเอา ขับออกมาเร็ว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  เอาเร็วเร็ว อีหล่า เอาเร็วเร็ว เอาออกมาลูก เร็วเร็วเร็ว ขับออกมา เคลียร์ออกมาเร็ว เคลียร์ออกมา เคลียร์ออกมา เคลียร์ออกมาเร็ว เคลียร์ออกมาเร็ว เอามา เอามา เอามาไหม เอามีหน่อย เอามีหน่อยมาเอา โคลาบ่เอา สั่งก็บ่มีหน่อย เอา มีหน่อย เอา มีหน่อย เอาเร็วเร็วเร็ว เอาออกมา เอามาลูก เอามาตัวหนึ่งเร็วเร็ว อย่าไปหยอกเขา อย่าไปหยอกเขา ให้เขาจับเลข ให้เขาจับเลข อันนี้เร็วๆ เอาไหม เอาไหมลูก เอาไหมเร็วๆ จับออกมา จับออกมา ตั้งก็บ่เที่ยงพี่น้อง เอียงเอียงอยู่ เอา เอา เอาลูกเร็ว จับออก จับออก จับออกเร็วให้มันได้จักสุดดูเอาออกมาลูกเร็วขับออกมา กึบ ขับออกมาขับดีๆขับดีๆ ขับแม่นๆลูกขับแม่นๆเอามาเอามาเร็ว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 มาเอามา เขาได้มาตัวหนึ่งแหละโคลาได้มาแล้วตัวหนึ่งแหละเอามาเอามา เคลียร์มาลูกเคลียร์มาเอามาเร็ว เอ๊บนั่นได้แล้วได้แล้ว เบิ้งให้เพิ่นเบิ้งกันลูกให้เพิ่นเบิ้งกันจะเอาอีกเด้อลูกเด้อ เก่งเว้ยมีหน่อยมีหน่อยเก่งเว้ย เก้าเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อตัวนี้เก้า เจ็ดแล้วก็เก้า เจ็ดแล้วก็เก้า เล่นแต่นี้มาจับไว้ดิ ไปเรื่อยๆดินี่ มาเล่นก่อน เจ็ดแล้วก็เก้าพี่น้อง เก้า จับอีกจับอีกเร็ว ออกมาลูกออกมาออกมา สองตัวลูกสองตัว เอาเร็วเร็วเอาเร็วเอาเร็ว กึบนั่นได้แล้วหนึ่งตัวเอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาเขาเสียเอาก่อน ได้แล้วหนึ่งตัวไปแล้วได้ตัวเดียวกับไปเลยมานี่ ให้เพิ่นเบิ่งกัน จังสิตามไป บาดนี้ได้หาเด้อพี่น้องเด้อ ได้หาแล้ว จับไปตามไป แล้วแต่ใจแล้วแต่อารมณ์เขาไหม หาชื่อไว้พี่น้องชื่อไว้ชื่อไว้ได้หาแล้วเอา เข้ามาเข้ามา เข้ามานี่ เบิ่ง เบิ่งจับเร็วๆจับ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  ได้หา หาแล้วเอาอีกละอีกละเอาเร็วๆเอาไปเอาไปเร็วเก่งๆเว้ย เอาขึ้นไปก่อนเอาขึ้นไปให้มันได้ก่อน ขึ้นไปมันได้ก่อนเอิบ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  นี่ยำละนั่นแหละ เป็นยังนำบัตรตัวนี้นะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังเอาอีกจังเอาอีกจังเอาอีกให้อีกเยอะ ให้อะไรอีกเยอะให้อะไรอีกเยอะให้เพิ่นเบิ่งกัน เก้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ให้เพิ่นเบิ่งกันเก้าพี่น้องบัดนี้เก้า งามเลยเด้อพี่น้องห้าเก้า ห้าแล้วก็เก้า เอาอีกเอาอีกอย่าเฝ้าไปเด้อ เฝ้าไปอย่าเฝ้าไป เอาลูกเอาเอาเนี่ย เอาอีกหันมาหันมาหันมาเร็วเร็วหันมา เก้า เอาลูกเอาอีกเอาอีกไปนี่นี่เห็นปะ เอาเร็วเร็วเร็วเอาอีกสามคู่หนึ่งเอาอีกห้าตัวเร็วเร็ว สรุปเลยเอาลูกอ่ะ ไปนะเอาเนี้ย เอา จับเร็วจับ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 เพิ่นถาเบิ้งอยู่นี่จับเร็วเร็ว จับเร็ว จับเร็วเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอ๊บ เอ๊บเคี่ยวมาขับออกมาขับออกมาเร็ว เอ๊บนั่นได้แล้วหนึ่งตัวเอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก หาอีกแล้วพี่น้องหาอีกหาอีก หาอีกหาอีกแล้วเด้อ หาอีกแล้ว หาอีกแล้วพี่น้อง หา หาขึ้นยืนดีแต่ว่าหานี่นะหาขึ้นยืนนี่เอาอีกเอาอีกบัดนี้เอาอีกเร็ว นี่เอาอีกได้แล้วสามตัวละเอาอีกลูกอ่ะ เอาอีกเร็ว จับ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  จับอีกลูกอ่ะสามตัวแล้วลูกบัดนี้เด้อ ได้ห้าได้ศูนย์แล้วพี่น้อง วันหนึ่งว่าได้เปิดกล้อง ลืมเปิดกล้อง มาจับอีกสามตัวลูกสามตัวสามตัวอีกละอ่ะ เร็วจับสามตัวเร็ว สามตัวบ่ท่านได้จับน้ำมูจักเทียดินี่ประเดิมที่แรกมาแต่ประเดิมนี่ดิเนี่ย เอาเร็ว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 อีกสามตัวสามตัวตาที่จับไว้ เก่งเก่งเก่งอีหล่ะเก่ง ยับมาพี่ยับมาพี่ยับมาพี่เอาอีกก้อนเอาอีกก้อนเร็ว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  สามตัวเอานี่เอา เอานี่เอาทางนี้เอาทางนี้ ทางนี้เอาไปทางนี้เลยเอาจับออกจับออก หนึ่งเอาจับออกเร็วเร็วจับออกจับออก จับออกนี่จับออกนี่เอาหนึ่งหนึ่งลูกเร็วจับออกจับออก จับออกนี่หลายจับออกเอานี่เอา นี่ไหมหอยนี่ไหมนี่ไหมนี่ เขาจะจับไปสามคู่หนึ่งอันนี้ เอาอีกเร็ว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 เอาอีกลูกเร็ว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 เอาให้ได้เอาให้ได้แน่ นี่ไหม นี่ไหมนี่ไหม เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่ไหม จับเอาก่อนจับเอาก่อน ตาสิไปอำเภออะไรนี่ เอานี่เอาลูกเอาเอา เอาเอาเอาเนี่ยเอาเร็ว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  เอานี่เอานี่เอาเอาเขาที่มาเอาก่อนเร็วเร็ว เอาลูกเอาเอาเอา เอาเรื่องนี้เรื่องเอาลูกเอา อย่าไปเลี้ยวเบิ่งอย่างอื่น เอาพี่น้องพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว พระเอกมาแล้วอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นเดี๋ยวต้องไปเอานี่จับอันนี้ให้ตากันนี่เร็วเร็ว พระเอกมาปิดงานให้แล้วเบิ่งอย่าไปเล่นอย่าไปห่วงเขา เอาจับอันนี้ก็เร็วเร็วจับอันนี้ก็เร็ว พระเอกสามมาแล้วเอา จับจับจับ จับเร็วจับเร็วนี่เห็นป่ะนี่ แม่กลับมาล่ะเดี๋ยวจับกันจับกัน จับกันจับกันจับกัน เอาเร็วนี่ กลับขับออกมาอย่าไปเบิ้งเขา ขับออกมาเอาเก่งเก่งก็เร็ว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 ให้ตาก่อน สามตัวให้ตาก่อนหนูเอาเร็วเร็วเร็ว เอาตัวใดวะ ตัวใดเนาะตัวใดเนาะเอาเนี่ย เร็วเร็วนี่ยัดเข้าไป เอาเนี่ยเอา บ่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ย เอาคนละจับเด็กกันเนี่ยเอาสามตัวเอาไปเล่นเด้อ เอาเนี่ยเอาเรื่อยๆคนละเอากันคนละเอากันคนละเอากัน อย่าไปเบิ้งเขาอย่าไปเบิ้งเขาเอาเนี่ย เอาคนละเอากันเรื่อยๆคนละเอากันเนี่ยเอาคนละเอา เอาลูกเอานี่เอานี่เอานี่ เอานี่เรื่อยๆเอานี่ก่อน เอานี่ก่อนเอานี่ เอาเรียกก่อนเร็วๆเอา เอาอีหละอันนี้มาแล้วมาแล้วเอาสามเหล็กลูกสามเหล็กเอาจับจับเร็วๆจังไปจังไปจังไปเร็วๆนี่เห็นปะ เอาเร็วๆเอา สามเหล็กลูกสามเหล็กอ่ะเอาเร็วๆเร็วๆจับก่อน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  ไปแล้ว เอาลูกเอา สามเหล็กลูกก็เร็ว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 อีหละ อย่าถอยหนีอย่าถอยหนียังไปเล่น ไปเล่นกับเขาไปให้เล่นน้ำเตะ เร็วเร็วเร็ว อย่าไปเบิ้งเขาอย่าไปเบิ้งเขา เอานี่สามเหล็กสามเหล็กก่อนนี่เร็วเร็วเร็วเอา อีหละจับก่อนนี่ฮะ ลัดไปเลย มาให้ไปมาให้ไป เร็ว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 ได้สามคู่ละ เอาลูกอ่ะ เอาเนี่ย ปิดไว้ เอาปิดเรียกให้หลวงตาเลยล่ะเอาเนี่ย ให้เถ่าเร็ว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  เอาอีกเอาอีกนี่สามตัวเอาเร็วเร็วเร็วเอา อย่าไปเบิ้งเล็กน้อยเขา อย่าไปเบิ้งลูกหลานเขาเล่นดอก เอานี่เขาจับมาแล้วสามคู่ล่ะ ปิดให้เขาแน่นี่อ่ะ เอาเร็ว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  นี่เอาปิดปิดปิด ปิดปิดลูกอ่ะอันนี้เร็วเร็วเร็วนี่ นี่นี่อย่าไปอย่าไปปิดเหล็กกัน ปิดกันต้องไป อันนี้อ่ะ นี่ว่างไว้นี่ว่างไว้นี่เร็วอันนี้ อันนี้เร็วจับกันจับกัน สามตัวหนึ่ง เอาลูกเอาอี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 กหนึ่งแล้ว อีกสองตัวอีกละเอาหนึ่ง หนึ่งแล้วเร็วๆเอาอีกเอาอีกเอา อีกเร็วเอาอีกเอาอีก เอาอีกแค่ดมแล้วนี้แค่ดมแล้วนี้ ปิดเลขให้ได้ปิดเลขให้ได้เลยเอาเนี่ยเอา เก่งเลยดิเก่งเลยดินี่เอาเอาเนี่ยอันนี้เร็วเร็วเร็วปิดปิด ปิดอีหลาปิด12 นาทีละเอาเร็วเร็วปิดเอา อย่าไปอย่าไปอย่าดินอย่าไป เอาปิดเร็วๆปิดเออปิดเลยเลยปิดเลยปิดเลยเอาปิดปิดให้นะปิดให้นะ ปิดให้นะปิดสากให้นะเร็ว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  ปิดปิดลูกปิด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  ปิดเท่าแล้วเท่าแล้ว ให้ลูกให้หลานเขาเล่นไอ้หล่ะอันนี้เอาเร็วเร็วเร็วเอา ปิดปิดให้ตาเร็วปิดให้ตาเร็วปิดปิดเหล็กปิดเหล็ก ปิดตัวหนึ่งแล้วยังสองตัวเอาปิดให้มันได้สามตัวลูกอ่ะ เร็วเร็วปิดปิดนี่เห็นบ้านี่ เห็นบ้านี่สิได้กินปลาทู่เด้อ่ะอ่ะ อย่ามาเบิ่งอยู่มืออย่ามาเบิ่งอันอยู่มือเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ นี่เบิ่งอันนี้เร็วๆนี่นี่แม่เห็นบ้านี่ เอาเอาเอาปิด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 เร็วเร็วปิด ปิดแม่ปิดแม่ปิดเร็ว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  เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะ นี่ จับให้แน่นี่เอาเอาเอา จับให้แน่เข้าไปให้แน่นี่เข้าไปให้แน่จับให้แน่นี่เอาเอาเร็วเร็วเอาอีก เอาอีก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  เอาอีกสองตัว เอาอีกเร็วเอาอีกเอาอีกไป บ่จับให้พี่น้องเอ้ยยึดที่อยู่ เอาลูกอ่ะจับเลขอีกเร็วเอาลูกอ่ะเอาเนี่ย เอาเนี่ยจับจับจับ พาลูกพาหลานจับอยู่เร็วเร็วเร็วนี่ เอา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 ลูกอ่ะ เอาเร็ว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 เอาเข้าไปเข้าไปเร็วเร็วเขาจับเขาจับ เอาเนี่ยนี่นี่เอานี่เอานี่เร็ว เอานี่กันเอานี่กันจะพอไปเล่นทางอื่นเอานี่ เอานี่เร็วเร็วเร็วเอานี่ อย่าดิ้น จับเร็วเอาเต้นนี่ล่ะ ตกลงปิดได้ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขวิ่ง เขาบ่ต่อให้อีกไหมพี่น้องเป็นเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเลขวิ่งเป็นเลขเด่น เป็นเลขวินเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ อันนี้เป็นเลขวิน เขาเป็นวิ่ง เขาเป็นเลขวิ่งตัวเดียวปิด เป็น4พี่น้อง วิ่ง4เลย แล้วก็วิ่งนำเลย เลขวิ่งพี่น้องวิ่ง จับให้ได้ซ้ำนี่ไหมพี่น้องเอ้ย บ่จับหลายวิ่ง4 4หลุดเลยพี่น้องกลมเลยเนาะ วิ่ง4กลม4เลขจับคู่ก็มี เดี๋ยวจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เลขวินเด้อพี่น้องเด้อวินเด้อ วินเขียนวินไปนี่3ตัว4ตัวบ่จับจับวินอย่างเดียว เขาบ่จับให้เขาจับให้ซ้ำนี่ วิน เลขวิน0 4 5 7 9เลขวินเขาพี่น้อง จับวิน ของแมวเด้อพี่น้องเด้อแมวจับให้ซ้ำนี่ล่ะ สุดท้ายปิดไว้4เบอร์ไล่กลุ่ม ไปเขากลุ่มมากอะ เบอร์นี้พี่น้องเขามาในกลุ่ม6 6 9 3 4 9 3 4 9 8 2 8 2 2 3 8 3 8ผู้ขุนเบอร์ไล่เด้อพี่น้องเด้อเบอร์ไล่เบอร์ไล่ เบอร์ไล่ เมื่อไล่พี่น้อง อันนี้เด้อพี่น้องแมวก็จับได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ก็มีจับคู่แรกกะ เลขวินก็มีนะพี่น้องเลขวินก็มี0 4 5 7 9พี่น้อง จับคู่แรก79จับคู่2 59จับคู่3 50วิ่ง ว่าสิเอา3ตัวบ่เขาว่าจับเขาจับให้ตัวเดียวคือ4พี่น้องวิ่งรูด4เอาพี่น้อง สิเอาตัวใดตัวเก่งพี่น้องเอาบัดนี้เอา ตัวใดตัวเก่งเอา4นะเนาะพี่น้องเก่งเนาะรูด4ได้เลยพี่น้องเด้อ อันนั้นก็เป็นธรรมดาผู้ใดเข้ามาแล้วก็ อย่าลืม กดแชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อคือ เลขวินของแมวเลขจับแมวจับพี่น้อง79 59 50วิ่ง4ตัวเดียวพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม แชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อแมวบางหนึ่งก็ได้แต่2กับ0เที่ยวนี้สิเป็นจังไดก็ ให้พี่น้อง FC ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยกันสุขุทุกคนได้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเงินนองทองไหลให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันอีกเทื่อนึงสุดต่อไปพุ่นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี